Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะคะ แล้วก็นักเรียนทุกคนที่สนใจในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนจ้า
Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.
วันนี้นะคะเราจะมาสรุปนะคะวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนกัน
Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it.
ทักทายทุกคนที่เข้ามาในช่อง YouTube ของครูต่ายทุกคนด้วยนะคะ
With it, with it. Stop playing now you know that I'm with it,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  with it. What you acting shy for? Just give me you, just give me you, just give me you.
ขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นวรรณคดีที่เรารู้จักกันมานานเนาะ แต่บางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจเลย
All I wanna do, and if what they say is true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed.
โดยเฉพาะตอนขุนช้างขุนแผนถวายฎีกาเนี่ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง โอ๊ยงงไปหมด
Can back it up. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm looking out front. Uh-huh, see me in the spotlight.
วันนี้นะคะครูต่ายไปเจอนะคะ การสรุปวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะ ของคุณครูมณิสรามานะคะ ท่านเนี่ยวาดรูปภาพไว้สวยเหลือเกินนะคะ จนครูต่ายต้องไปขอยืมนะคะ มาสรุปให้กับนักเรียนทุกคนของครูต่ายดู ขอยืมหน่อยนะคะคุณครู
Ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. Uh-huh. See me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got now, come and make it worth my while. Give it to me.
เอาละค่ะวันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มพูดคุยกันเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกากันก่อนดีกว่านะคะ ภาพหน้าปกที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือภาพตัวละครนะคะ ที่น่าจะอยู่ในวรรณคดีเรื่องนี้แหละนะคะ เป็นใครกันบ้างนะคะ น่าจะเป็นแน่คนนี้แน่นอนเลยนะคะ ซ้ายมือที่เราเห็นชัดๆก็น่าจะเป็นขุนช้างนะคะ คนกลางนี่ใครคะคุณต่ายหรือเปล่านะคะ นางวันทองหรือเปล่านะคะ หรือคนขวามือก็คือใครคะ ขุนแผนใช่ไหมรูปงามของเรานะคะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปกันจ้า ประวัติความเป็นมาให้เวลาอ่านไป
I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it.
Give it to me, I'm worth it. It's all on you, it's all on you, it's all on you. So what you wanna do? And if you don't have a clue,
ลูกศิษย์ครูต่ายหลายคนจะบอกว่าครูต่ายครับพอดีเรื่องนี้ผมเรียนไปแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้หรือว่าบางคนบอกว่าเอ้ยหนูเรียนไปแล้วนะคะวันนี้เรามาสรุปการอ่านจบยัง
I tell you what to do. Come on, just because I don't like it, like it too soft. I like it a little rough, not too much, but maybe just enough.
มาประวัติความเป็นมาของวรรณคดีเรื่องนี้นะคะสมเด็จเจ้า อ่านก็ผิดแล้วสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพชื่อยาวจังเลยอะ
Uh-huh. You see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time.
ท่านเนี่ยนะคะได้อธิบายที่มาของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนไว้ว่า วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ตรงกับพุทธศักราช 2034 ถึงช่วงเวลาประมาณพุทธศักราช 2072 ค่ะ
See me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got now, come on, make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
และทรงสันนิษฐานว่านะคะสมเด็จพระพันวษาในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะน่าจะเป็นกษัตริย์ที่ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนั่นเองจ้า
Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Know what I mean? Baby, I'm worth it. Give me everything. I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.
ต่อไปไปดูสไลด์ต่อไปไป หน้านี้นะคะเราจะพูดถึงประวัติความเป็นมากันบ้างนะคะบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นบทเสภาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรูปแบบการแต่งก็ต้องเป็นเสภานั่นเองจ้า
Uh-huh. You see me in the spotlight, ooh, I love your style.
บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจ้า
Uh-huh. Show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. Uh-huh. See me in the spotlight, ooh, I love your style.
ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะก็มีหลายตอนที่สูญหายไปเกือบหมดว่าเสียดายจัง
Uh-huh. Show me what you got now, come on, make it worth my while. Give it to me, I'm worth it.
Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it.
มันหายไปหมดแล้ว แล้วมันมีมาถึงปัจจุบันนี้ได้ไงอะคะ มันมีได้เพราะว่าครูเสภาในสมัยรัตนโกสินทร์ ครูเสภาไม่ใช่ครูที่ชื่อเสภานะคะ แต่เป็นครูผู้เชี่ยวชาญในการขับเสภานะคะ การร้องประเภทเสภานั่นเองนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ เขาก็ได้ขับเสภานะคะ ร้องไปตามเนื้อเรื่องที่เขาจำกันได้นะคะ ร้องสืบต่อกันมาทำให้เนื้อเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ย มีสืบต่อมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
Give it to me, I'm worth it. Know what I mean? Baby, I'm worth it. Give me everything. I'm worth it.
แต่นั่นแหละค่ะ ใครจะไปจำได้หมดทุกช่วงทุกตอนทุกบรรทัดใช่ไหมคะ ใครจำได้หมดก็แหมเก่งจังเลย จึงมีบางตอนนะคะที่ถูกนำขึ้นมาแต่งใหม่นะคะ ใครถนัดตอนใดก็จำไปค่ะนะคะ ใครถนัดตอนใดก็จะทำการขับร้องเฉพาะตอนนั้นๆนะคะ ทำให้วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยสามารถมาถึง สมัยปัจจุบันนี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นวรรณคดีที่คนไทยจำนวนมากเนี่ยรู้จักมากที่สุดเลยนะคะ ทำไมหรอ ทำไมถึงรู้จักเรื่องนี้มาก เพราะว่านิสัยของคนไทยเป็นไงคะ ชอบมากค่ะเรื่องของความรัก ชอบมากค่ะการตบตีค่ะ ชอบมากค่ะพระเอกหล่อค่ะ ชอบมากค่ะ โอ้ย ที่สำคัญคือชอบตอนนี้มากค่ะ ตอนจบนางเอกตายค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าวรรณคดีไทยส่วนใหญ่จะจบแบบ happy ending แต่เรื่องนี้นางเอกตายเศร้าสุดๆจำได้ค่ะ ต่อไปนะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ค่ะ ชื่อยากอีกแล้วอ่ะ ท่านนะคะทรงแสดงความคิดเห็นไว้ว่าสาเหตุที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย lover วรรณคดีเรื่องนี้มากๆเลยก็เป็นเพราะว่า เป็นเรื่องที่ทำให้คนชอบ เพราะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นตามใจหวังเหมือนกับวรรณคดีเรื่องอื่นๆจ้า ใช่ไหม เพราะว่าวรรณคดีเรื่องอื่นเนี่ยตอนจบส่วนใหญ่พระเอกกับนางเอกเนี่ยต้องแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรจบแบบ happy ending พระเอกเป็นกษัตริย์นางเอกเป็นราชินีเป็นพระมเหสีครองคู่มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองแต่เรื่องนี้ตอนจบเป็นไงคะนางเอกค่ะถูกฟันคอตายค่ะน่าสงสารมาก คนที่คาดหวังไว้ก็อ่านจบปุ๊บเช็ดน้ำตากันเป็นแถวๆค่ะ จำขึ้นใจเลยวรรณคดีเรื่องนี้นะคะตอนจบนางเอกตายวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน เอาละค่ะต่อไป นอกจากจะเป็นเรื่องที่จบแบบหักมุมแล้วนะคะวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยยังแสดงถึงบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวละครค่ะอย่างเช่นนางเอกของเรื่องค่ะนางวันทองนะคะสมเด็จพระพันวษาค่ะกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะคนที่สั่งประหารนางวันทองนั่นเองค่ะต่อไปพระเอกของเรื่องนะคะขุนแผนหรือว่า พายอะไรคะพายอะไรคะ พายแก้วหรือพายงาม ฮะชื่ออะไรนะฮะอุ๊ยงงสับสนไปหมดไปดูนะคะว่าพระเอกชื่อว่าอะไรและขุนช้างค่ะจะหมื่นไวยนะคะแล้วก็นอกจากแฝงเรื่องลักษณะนิสัยของตัวละครแต่ละตัวที่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแล้วเนี่ยยังแฝงไปด้วยข้อคิดคติสอนใจสอนเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นความรักของหนุ่มสาวความรักของแม่ที่มีต่อลูกไว้อีกด้วยค่ะเห็นไหมคะว่ามีความกระทบกระเทือนต่อจิตใจใครอ่านก็สนุกใครฟังก็เพลิดเพลินนะคะก็เลยทำให้วรรณคดีเรื่องนี้นะคะคลองใจคนไทยหลายคนนั่นเองค่ะ
Sexy, sexy, she wanna go down on me. Sexy, sexy, she gonna play my. Sexy, sexy, she wanna go down on me. Sexy, sexy, she gonna play my.
มาที่ผู้แต่งของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกากันดีกว่านะคะว่าเขาเป็นใครเอ๊ะครูก็อยากรู้แล้วว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ผู้แต่งนะคะ เราจะมาดูข้อมูลเกี่ยวกับผู้แต่งเสภาขุนช้างขุนแผนนั้นนะคะว่าเขาเป็นใครนะคะ พอเรามาศึกษาดูเนี่ยทำให้เราทราบว่าเสภาขุนช้างขุนแผนนั้นนะคะไม่สามารถทราบได้อย่างชัดเจนว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับผู้แต่งไว้ว่าใครเป็นคนแต่งไว้บ้างตอนไหนใครเป็นคนแต่งไว้บ้างหรือเราไม่สามารถสรุปชัดเจนได้ว่าเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยใครเป็นคนแต่งนะคะเรามีแค่หลักฐานบางช่วงว่าคนนี้เนี่ยแต่งตอนนี้คนนี้แต่งตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตอนใครเป็นคนแต่งกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าหลายตอนมันหายไปนะคะก็มีการแต่งเพิ่มบ้างนะคะแก้ไขบ้างเปลี่ยนแปลงบ้างชื่อผู้แต่งอาจจะไม่ใช่คนแต่งคนเดียวทั้งเรื่องค่ะอย่างเช่นในวรรณคดีเรื่องนี้ตอนที่4นะคะผู้แต่งก็คือรัชกาลที่2ค่ะพอมาเป็นตอนที่5นะคะตอนขุนช้างขอนางพิมพ์ผู้แต่งก็เป็นรัชกาลที่3ค่ะ ต่อมาค่ะตอนที่13นะคะตอนวันทองหึงนางลาวทองค่ะผู้แต่งก็เป็นรัชกาลที่2คุณครูเขาวงเล็บไว้ว่าสันนิษฐานเพราะว่าหลักฐานมันไม่ชัดเจนค่ะแล้วก็ตอนที่16นะคะกำเนิดกุมารทองลูกนางบัวคลี่ค่ะออกเสียงว่าบัวคลี่ผู้แต่งก็คือครูแจ้งจ้า นักเรียนมองคำว่าตอนที่4สิว่าพลายแก้วเป็นชู้กับนางพิมพ์เอ๊ะรู้ยังว่าตอนหนุ่มๆขุนแผนชื่อว่าอะไร ยังมีคนงงค่ะว่านางพิมพ์คือใครนางพิมพ์กับวันทองคือคนคนเดียวกันจ้า ทำไมนางวันทองถึงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นนางพิมพ์เอ๊ะหรือว่านางพิมพ์เปลี่ยนชื่อเป็นวันทองโอ๊ยงงไปหมดสับสนสับสน จริงๆแล้วนะคะ นางมีชื่อว่านางพิมพิลาไลยนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยนางเกิดอาการป่วยไข้ไม่สบายออดๆแอดๆนะคะ ก็เลยไปหาใครคะ ไปหาพระค่ะ ว่าโอ๊ยไม่สบายอย่างเงี้ยต้องทำยังไงคะ คนไทยมีความเชื่อว่านั่นแน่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 ชื่อเป็นกาลกินีชื่อไม่ดี ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากพิมพิลาไลยกลายเป็นวันทองจ้า
Leave it by DJ
เนาะมันเป็นความเชื่อเนาะใครเปลี่ยนแล้วดีก็ดีนะคะ แต่อย่างท้ายที่สุดเลยเนี่ยครูเชื่อว่าไม่มีอะไรดีไปสู้กว่าการอะไรอะ การตั้งใจเรียนวิชาครูดีที่สุดจ้ะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เกี่ยวกันไหม อ้าว เอาล่ะ สไลด์ต่อไปมาค่ะ ตอนที่ 17 นะคะ ผู้แต่งคือ รัชกาลที่2ค่ะ ตอนที่ขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างนั่นเองนะคะ ตอนที่ 18 ค่ะ ขุนช้างพานางวันทองหนีค่ะ ผู้แต่งก็คือรัชกาลที่2นะคะ ตอนที่ 20 นะคะ ขุนช้างฟ้องขุนแผนว่าเป็นกบฏค่ะ ผู้แต่งก็คือรัชกาลที่3นะคะ แล้วก็ตอนที่ 23 ค่ะ ขุนแผนติดคุกนะคะ ผู้แต่งก็คือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่น ศักดิ์พลเสพค่ะ พลเสพนะคะ ครูก็อ่านชื่อเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นการสันนิษฐานนะคะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะว่าไม่มีหลักฐานยืนยันแน่นอนจ้า
Singing oh la la, dancing oh la la, singing oh la, oh you ever oh la la, singing oh la la, dancing oh la la, singing oh la.
ตอนที่ 14 นะคะ ตอนกำเนิดพลายงามนะคะ ผู้แต่งเป็นกวีที่ยูเนสโกยกย่องว่าเป็นกวีที่เก่งมากๆเลยของเมืองไทย นั่นก็คือสุนทรภู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนที่ 25 นะคะ ตอนเจ้าล้านช้างถวายนางสร้อยทองแก่พระพันวษานะคะ ผู้แต่งก็คือเป็นสำนวนเก่าก่อนรัชกาลที่2ชื่อเนี่ยเขาจะไม่ได้สโคปบอกว่าใครแต่ง เพราะว่ามันหายไปหลักฐานมันหายไปหลายคนแต่งโอ๊ยสับสนงงไปหมด ก็เลยเขียนกว้างๆว่าเป็นสำนวนเก่าค่ะ ตอนที่ 25 ว่างงแล้วนะคะ ตอน 28 งงกว่าจ้ะ ตอนพลายงามได้นางศรีมาลาผู้แต่งมีใครคะ มี 3 สำนวนค่ะ ตอนต้นนะคะเป็นสำนวนเก่าค่ะ ตอนกลางนะคะช่วยกันแต่งหลายคนเลยนะคะในหอพระสมุดค่ะ ส่วนในสมัย หอพระสมุดในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ส่วนตอนท้ายนะคะเป็นสำนวนของครูแจ้งค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตอนของความสามัคคีค่ะ รวมพลังเฮ้ช่วยกันนะคะ 3 ตอนค่ะ ช่วยกันจนได้เป็นไพรงามได้นางศรีมาลาจ้า และตอนที่ 19 นะคะ ตอนขุนแผนแก้พระท้ายน้ำนะคะ แต่งโดยครูแจ้งค่ะ ตอน 30 นะคะ เป็นตอนขุนแผนพลายงามจับพระเจ้าเชียงใหม่ค่ะ แต่งโดยครูแจ้งและครูแจ้งก็แต่งตอนที่ 31 ด้วยนะคะ ก็คือตอน ขุนแผนพลายงามยกทัพกลับจ้า แค่พูดถึงผู้แต่งก็หมดเวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วว่า ตอนที่ 32 นะคะ ถวายนางสร้อยทองนางสร้อยฟ้านะคะ ผู้แต่งเป็นบทเดิมแต่ครูแจ้งแต่งเพิ่มนะคะ บทเดิมแต่ครูแจ้งแต่งเพิ่มค่ะ แก้ไขบางส่วนนะคะ ตอนที่ 34 นะคะ ขุนช้างเป็นโทษค่ะ ผู้แต่งคือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นศักดิ์ พลเสพนะคะ เป็นการสันนิษฐานอีกแล้วค่ะ และตอนที่ 38 นะคะ พระวัยถูกเสน่ห์ค่ะ เป็นบทดั้งเดิมแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาค่ะเราจะไม่ยอมแพ้เกี่ยวกับผู้แต่งนะคะ ตอนที่ 39 ค่ะ ขุนแผนส่องกระจกค่ะ เป็นบทประพันธ์ดั้งเดิมนะคะ เช่นเดียวกับตอนที่ 40 ดั้งเดิมเหมือนกันนะคะ ก็คือตอนพระวัยแตกทัพนะคะ และตอนที่ 41 ก็เป็นบทประพันธ์ดั้งเดิมเหมือนกันเลย ก็คือตอนพลายชุมพลจับเสน่ห์จ้า ยอมแพ้ยังยอมแพ้ยัง หนูยอมแพ้ แต่ผู้แต่งเรื่องวรรณคดี ขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกา ที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้ เขาไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ เราจะรู้แค่ตอนขุนช้างถวายฎีกาไม่ได้ เราต้องรู้ทุกตอนว่า ใครแต่งจ้า รู้ไปเพื่อ รู้อะไรไม่สู้ รู้งี้ อ่ะรู้ไปนะคะตอนที่ 42 นะคะตอนสร้อยฟ้าศรีมาลาลุยไฟลุยไฟด้วยจ้ะนะคะเนื้อเรื่องเป็นบทดั้งเดิมนะคะและตอนที่ 43 นะคะตอน จระเข้เถนกวาดค่ะผู้แต่งนะคะมีแทรกอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 2 ค่ะมีผู้แต่งไว้จำนวน 2 ความนะคะ2ความก็คือ 2 เนื้อความนั่นเองนะคะและครูแจ้งเอาเนื้อความตอนหนึ่งเนี่ยมาแก้ไขเพิ่มเติมมาอธิบายแก่ความเพิ่มเติมจ้า ในที่สุดเราก็จบ เรื่องราวเกี่ยวกับผู้แต่งถ้าเกิดข้อสอบถามว่าใครเป็นคนแต่งวรรณคดีเรื่องนี้ต้องตอบไหม <laughs> ไม่จำเป็นต้องตอบเพราะว่าไม่รู้นะคะผู้แต่งมีหลายคนเหลือเกินกล่าวโดยสรุปก็คือผู้แต่งวรรณคดีเรื่องนี้นะคะชึบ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  มีหลายคนจ้ะผู้แต่งนะคะมีหลายคนมากๆเลยจ้ะเป็นเนื้อความที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะมีสืบมาบางตอนมันหายไปก็เลยมีกวีในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์หลายคนไม่ว่าจะเป็นร.2 ร.3 ครูแจ้ง สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่น ศักดิ์พลเสพ สุนทรภู่ แล้วก็หลายคนนะคะในสมัยรัชกาลที่ 5 ร่วมด้วยช่วยกันแต่งวรรณคดีเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ จนกลายมาเป็น วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนในปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะหลายคนแต่งกว่าจะได้มาเป็นวรรณคดีเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้า เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะคำประพันธ์กันบ้างดีกว่าชั่วโมงนี้แค่สรุปผู้แต่งความเป็นมาก็เหนื่อยแล้วนะคะเหนื่อยแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาดูกันโอเคไหมวันนี้ ทบทวนความรู้ให้ดีเดี๋ยวมาเจอกันในลักษณะคำประพันธ์ของวรรณคดีเรื่องนี้ในชั่วโมงหน้าวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย